สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับก็มาเจอกันที่เล่ม 5 ในบทที่ 15 นะครับ ก็ มหายุทธเราก็ ลงบ่อยหน่อยเพราะมีคนเรียกร้องเยอะนะครับก็เดี๋ยวลงให้ทีนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ช่วงนี้งานเยอะจริงๆครับก็เดี๋ยวมาอ่านให้โดยไวนะครับก็ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็กำลังจะปะทะกับกลุ่มอื่นอีกแล้วนะก่อนจะเข้าไปในมิตินะ ไอ้ไปแย่งที่นั่งกันนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 15 ล้อมกรอบ หลินต้งที่นั่งตรงนั้นน่ะไม่ใช่คนไร้มารยาทอย่างเจ้าจะได้ไปชายแก่คนนี้กำลังช่วยเจ้าอยู่นะถ้าเจ้าฉลาดก็ถอยออกไปเนื่องจากเจ้ามีความสัมพันธ์กับตระกูลหลินอยู่บ้างข้าก็จะไม่ถือสากับเรื่องที่เจ้าไม่เคารพและดูถูกตระกูลหวังของข้า หวังทงไพร่มือไว้ด้านหลังจ้องมองหลินต้งโดยใบหน้าไร้อารมณ์น้ำเสียงเหยียบเย็นดังก้องไปทั่ว งั้นก็ลงมือซิดวงตาของหลินต้งสงบนิ่งเขามองไปยังหวังทงและจอมยุทธจำนวนมากจากตระกูลหวังที่ยืนอยู่ด้านหลังของหวังทงตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบราวกับบ่อน้ำโบราณที่ไหลลิ้วคลื่นเห็นได้ชัดว่าเขาเตรียมใจไว้แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น สามหาวนักได้ยินคำตอบดวงตาของหวังทงก็ฉายแววดูถูกเขาเข้าใจถ่องแท้เกี่ยวกับนิสัยของหลินต้งเขาจึงไม่คิดจะละทิ้งโอกาสนี้ในเมื่อเขามีข้ออ้างในการลงมือทั้งหมดนั่นเป็นเพราะความก้าวร้าวของหลินต้งทำให้เขาต้องลงมือทั้งๆที่เขาให้โอกาสชายหนุ่มแล้ว ท่านลุงฟาน พอเห็นว่าตระกูลหวังวางแผนจัดการหลินต้งดวงตางดงามของหลินเคอเอ๋อก็ลีลงใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลนางหันไปมองผู้อาวุโสที่อยู่ด้านหลัง สถานการณ์เบื้องหน้าทำเอาหลินฟานขมวดคิ้วหวังทงทำเกินไปจริงๆที่คิดจะใช้พรรคพวกทั้งกลุ่มนั้นรุมชายที่อ่อนประสบการณ์ไอ้แก่คนนี้ช่างหน้าด้านเสียจริงหลินฟานและผู้อาวุโสอีกคนแลกเปลี่ยนสายตากันก่อนที่พวกเขาจะตอบน้ำเสียงเย็นชาก็ก้องในโสตประสาท ไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรากำลังวางแผนความร่วมมือกันกับตระกูลหวังในเรื่องที่สำคัญมากพวกเราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องเล็กๆน้อยๆทำลายงานใหญ่ของเราได้ได้ยินประโยคนี้หลินฟานและคนอื่นๆในตระกูลก็หันไปมองหลินหลังเทียนที่นั่งอยู่บนเบาะน้ำเสียงชัดเจนของเขาที่ดังขึ้นนั้นทำให้หลินฟานและผู้อาวุโสอื่นๆยากที่จะคัดค้านมากกว่านั้นที่หลินหลังเทียนพูดมาก็เป็นความจริงทุกประการเรื่องนี้ทำเอาพวกเขาได้แต่ลอบถอนใจส่ายสีหน้าไปมาบอกกับหลินเคอเอ๋อเมื่อนางเห็นว่าการตัดสินใจนี้หลินเคอเอ๋อก็กัดริมฝีปากที่แดงฉานความวิตกกังวลล้นในหัวใจของนางทว่านางนั้นไร้อำนาจที่จะช่วยเหลือหลินต้งได้ ดูสิว่าครั้งนี้แกจะหนีไปยังไงหวังเหยียนที่นั่งบนเบาะหัวเราะลั่นแม้ว่าเขาจะตกใจไปบ้างที่หลินต้งสามารถเอาชนะสำนักกระบี่โบราณได้แต่เขาก็เชื่อว่าค่ายกลของตระกูลหวังเพียงพอต่อการสยบหลินต้งจนมันไม่สามารถคลานหนีไปได้ ฟังคำสั่งข้าและโจมตีพร้อมกันจับตัวชายหนุ่มคนนี้ที่กล้าหยามตระกูลของเราเอาไว้หวังทงสาดสีหน้ากินเลือดกินเนื้อตะโกนเสียงพร่าต่ำขอรับได้ฟังคำสั่งของหวังทงจอมยุทธตระกูลหวังก็ตอบรับในทันทีแต่ละคนเร่งเร้าคลื่นหยวนออกจากร่างท้องฟ้าเริ่มสั่นสะเทือนทีละน้อยคลื่นหยวนกระเพื่อมไหวเป็นละลอกอย่างน่าสะพรึงกลัว เห็นความสามารถของตระกูลหวังแล้วท่าทางของผู้คนก็เปลี่ยนไปตระกูลหวังสมกับเป็นหนึ่งในสี่ขุนศึกตระกูลใหญ่อย่างแท้จริงกลุ่มจอมยุทธธรรมดาทั่วไปไม่สามารถบรรลุขุมพลังระดับนี้ได้เลยหลินต้งคงประสบกับความทุกข์แน่นี่ประกาศสงครามกับตระกูลหวังสายตาคู่ทั้งหลายคู่นั้นสื่อถึงความสงสารมองไปยังหลินต้งแม้ว่าเขาจะชื่นชมความแข็งแกร่งที่แสดงออกมาของจอมยุทธหนุ่มคนนี้ทว่าท้ายที่สุดแล้วคนคนเดียวก็ไม่อาจต่อกรกับคนทั้งกลุ่มได้อยู่ดี ที่บนอากาศหลินต้งไม่ได้ใส่ใจกับสายตาเวทนาที่มองมาดวงตาของเขาเหยียบเย็นราวกับใบมีดจ้องมองจอมยุทธตระกูลหวังที่เบื้องล่างเขม็งวรยุทธ์ของพวกเขาเลิศล้ำกว่าสำนักกระบี่โบราณหลายขุม ดูสิว่าพวกแกจะทำอะไรข้าได้บ้างท่าทีของหลินต้งแข็งกร้าวเขาสะบัดมือในทันทีร่างร่างหนึ่งคือปรากฏขึ้นต่อหน้าเขามันคือหุ่นเงาระดับสูงที่เขาได้มาจากคลังเก็บหุ่นเงานั่นเองเรียกหุ่นเงาขึ้นมาหลินต้งไม่รอช้าเขาส่งยาเสริมปราณ 50,000 เม็ดเทลงบนตัวหุ่นในทันทียาเสริมปราณจำนวนมหาศาลแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานในร่างหุ่นเงาแสงสว่างจ้าพร้อมกับพลังงานล้นเหลือกำจายไปทั่วผืนฟ้า นั่นมันตัวอะไรอะริ้วขึ้นพลังหน้าเกรงขามนักกระทั่งจอมยุทธระดับเจ้าขั้นฉีระยะปลายยังไม่มีรัศมีเช่นนี้เลยละลอกพลังงานที่ระเบิดออกทั่วท้องฟ้าทำให้ผู้คนในลานโบราณพากันตกตะลึงสายตาเหลือเชื่อมองไปยังร่างที่ลอยอยู่ด้านบนที่แท่นหินรอยยิ้มเย็นเยือกบนใบหน้าของหวังเหยียนชะงักค้างแม้แต่หนังตาของหลินหลังเทียนผู้สงบนิ่งเสมอนั้นยังเริ่มกระตุกดูเหมือนว่าเขาไม่อาจหลบเลี่ยงคลื่นพลังที่แผ่ออกมาได้ นั่นมันหวังทงตื่นตะลึงกับภาพที่เห็นอวัยวะบนหน้าเริ่มเกร็งคลื่นพลังที่แผ่ซ่านออกมาทำให้หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นละส่ำ เจ้านี่ประหลาดจริงๆเขามีอุบายซ่อนอยู่มากมายเหลือเกิน ไปฝูงชนกำลังตกอยู่ในสภาวะหวาดกลัวกับคลื่นพลังงานที่กระเพื่อมไปทั่วฝ่าฉับพลันหลินต้งก็ชี้นิ้วที่หวังทงเมื่อได้รับคำสั่งจากเจ้านายหุ่นเงาที่ได้รับยาเสริมปราณที่เต็มเปี่ยมก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองบุกตะลุยเข้าไปหาหวังทงในทันที หยุดมันไว้ เมื่อเห็นลำแสงสีทองพุ่งเข้ามา หวังทงก็ตกตะลึงจนมึนงงไปชั่วขณะ เขาตะโกนออกมาอย่างกระทันหัน ครั้งนี้เขารู้สึกตัวแล้วว่าเขาไม่สามารถทนต่อพลังงานที่เสียดทานที่สั่นสะเทือนไปทั่วนี้ได้ เสียงของหวังทงที่ตะเบงลั่นทำให้จอมยุทธตระกูลหวังได้สติ พวกเขาเร้าคลื่นหยวนเข้มข้นออกมา แต่ละคนว่ากระบวนท่าต่างๆกันในทันทีคลื่นกลุ่มใหญ่กระจายไปทั่วขอบฟ้า แล้วพุ่งเข้าใส่ลำแสงสีทองอย่างตื่นตะลึง เปรี้ยงๆทว่าเผชิญหน้ากับกระบวนท่าหลากหลายที่หนักหน่วงจากจอมยุทธตระกูลหวัง ลำแสงสีทองเหมือนมีพลังงานบางอย่าง ใครก็ไม่อาจต้านทานได้ มันบุกเข้าไปไม่มียั้งไม่ว่ามันจะผ่านไปจุดไหนทุกกระบวนท่าของจอมยุทธตระกูลหวังก็ถูกเป่าจนกระเด็น แต่นี่ไม่ได้ทำให้หุ่นเงาลดความเร็วลงเลยณเวลานี้หลินต้งเข้าใจดีว่าตระกูลหวังมีจอมยุทธชั้นสูงหลายคน ดังนั้นเมื่อเขาลงมือเขาจึงใส่ยาเสริมปราณไปถึง 50,000 เม็ดในคราเดียว จำนวนยามหาศาลขนาดนี้ทำให้หุ่นเงาระเบิดพลังน่าสะพรึงออกมาแบบไม่มีที่สิ้นสุด เขามั่นใจว่าในหมู่จอมยุทธระดับเจ้าขั้นฉีไม่มีใครสามารถหยุดการโจมตีของหุ่นเงาตัวนี้ได้ ภายใต้สายตานับไปถ้วนลำแสงสีทองก็ทำลายกระบวนท่าต่างๆของจอมยุทธตระกูลหวัง มีหนำซ้ำแหวกแนวค่ายกลอย่างน่าตกใจ ฉับพลันร่างของหุ่นเงาก็ไปปรากฏที่เบื้องหน้าของหวังทง เฮ้อ ลำแสงสีทองพุ่งผ่านทุกการป้องกันของเราจอมยุทธตระกูลหวังสร้างขึ้น ดวงตาของหวังทงก็ฉายแววตื่นตะลึง แต่อย่างไรเขาก็เป็นจอมยุทธระดับเจ้าขั้นฉีระยะปลายตัวจริง เขากำหมัดคู่ใหญ่ทั้งคู่ แผ่นทองคำขนาดยักษ์ก็ก่อตัวขึ้นเบื้องหน้าเขาฉับพลันเขาก็ขว้างใส่หุ่นเงาอย่างแรง พุ่งเข้าชนกับการโจมตีซึ่งหน้าของหวังทง หุ่นเงาก็ปล่อยหมัดตรงออกมา แผ่นทองคำถูกต่อยจนกระเด็นก่อนจะระเบิดออกเป็นฝุ่นผง ตามด้วยเสียงสนั่น ทำลายแผ่นทองคำด้วยหมัดเดียวหุ่นเงายืดฝ่ามือออกไปอย่างรวดเร็วเกิดกระแสลมข้างอย่างรุนแรงกำปั้นเหล็กนั้นทันใดนั้นมันก็ตบฝ่ามือเข้าที่หน้าอกของหวังทงอย่างจังเปรี้ยงเกาะป้องกันในร่างถูกทำลายลงในทันทีเสื้อของหวังทงฉีกขาดออกจากกันร่างของหวังทงลอยละลิ้วราวกับกระสุนปืนใหญ่คู่ถลายไปกับพื้นเป็นทางยาวหลายร้อยวาจากนั้นก็กระแทกเข้ากับก้อนหินก้อนใหญ่เขาก็อักเลือดออกมาคำหนึ่งฝูงชนที่เห็นจอมยุทธชั้นสูงของตระกูลหวังถูกจัดการสราบคาบในบัดเดียวเสียงเซ็งแซ่ก็ดังไปทั่วลานหินสายตาไม่คาดคิดปรากฏในดวงตาของสมาชิกตระกูลใหญ่อีก3ตระกูลผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนี้เหนือความคาดหมายของพวกเขายิ่งนัก เป็นไปได้ยังไงนั่งลุ้นอยู่บนเบาะภาวนาหวังเหยียนที่เห็นฉากต่อสู้ตรงหน้าแทบจะทรุดตัวลงหวังทงเป็นจอมยุทธระดับเจ้าขั้นฉีที่แท้จริงทำไมถึงพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียวได้ หุ่นเงาระดับสูงนั่นอีกแล้วดวงตาของเทิงเล่ยเปลี่ยนเป็นดำมืดเขามองลำแสงสีทองนิ่งความริษยาเกาะกุมเต็มหัวใจอาวุธสังหารชิ้นนี้ควรเป็นของเขาแต่ทำไมถึงกลายเป็นของหลินต้งไปได้เมื่อรู้สึกถึงสายตาตื่นตะลึงนับไม่ถ้วนพุ่งตรงมาหลินต้งก็มีท่าทีสงบลงเขามองไปยังหวังทงที่กำลังกระอักเลือดอย่างเย็นชากระแสจิตของเขาเคลื่อนไหวหุ่นเงาเปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองพุ่งไปที่หวังทงอีกครั้งเจตนาเข่นฆ่ากระจายไปทั่ว การเคลื่อนไหวของหุ่นเงาทำให้หวังทงและจอมยุทธชั้นสูงของตระกูลหวังเกิดอาการสับสนทว่าก่อนที่หวังทงจะตะโกนออกมาจอมยุทธตระกูลหวังก็ได้สติพวกเขาเคลื่อนไหวอย่างว่องไวลงมือใส่ไม่ยั้งกระบวนท่าตื่นตะลึงหลากหลายวิชานั้นพุ่งตรงไปที่ลำแสงสีทองปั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 ง เคล็ดลับวิชาน่าสะพรึงกลัวแผ่ไปทั่วเส้นขอบฟ้าแต่ว่าลำแสงสีทองก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเสียงระเบิดดังก้องอย่างต่อเนื่องหวังทงที่กำลังตกอยู่ในอาการตื่นตะลึงร่างโลหะก็มาปรากฏตัวเบื้องหน้ามือเหยียบเย็นของมันรวบเข้าที่ลำคอของหวังทงยกร่างชายสูงวัยลอยสูงมองไปที่หวังทงที่กำลังดิ้นทุรนทุรายในอุ้งมือของหุ่นเงานั้นทั่วลานหินก็ตกอยู่ในความเงียบดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงและเกรงกลัวก็เบนไปที่ชายหนุ่มที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศใบหน้าของหลินต้งสงบนิ่งเขากวาดมองฝูงชนเบื้องล่างน้ำเสียงไม่แยแสดังขึ้นอีกครั้ง ที่นั่งลำดับที่9นี้มีใครจะคัดค้านข้าอีกไหม เสียงเมินเฉยต่อโลกของชายหนุ่มดังก้องไปทั่วลานหินของศิลาวรยุทธ์ครั้งนี้ไม่มีใครกล้าเอ่ยคัดค้านเขาอีกแล้วแม้แต่ขุนศึกที่ทรงอำนาจอย่างตระกูลหวังยังต้องยอมสยบต่อหลินต้งสำหรับกลุ่มคนอื่นๆแล้วพวกเขาไม่มีใจจะท้าทายชายหนุ่มผู้นี้อีกต่อไป ลานหินตกอยู่ในความเงียบดูเหมือนสรรพสิ่งจะถูกรัศมีที่กำจายออกมาจากร่างของชายหนุ่มที่กลางอากาศครอบงำไว้อย่างเงียบๆเขาสามารถยืนอยู่เหนือผู้คนได้ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองเมื่อได้เห็นกระบวนท่าที่ยอดเยี่ยมของเขาสายตาแวววาวแปลกประหลาดก็ถูกส่งออกมาจากจอมยุทธหลายคน ขอบคุณเมื่อเห็นว่าฝูงชนไม่คัดค้านหลินต้งก็คลี่ยิ้มอ่อนโยนร่างของเขาพุ่งไปยังแท่นหินกลางลานกว้างเขาค่อยๆนั่งลงบนเบาะภาวนาลำดับที่9ข้าจะไม่ฆ่าท่านทว่าถ้าท่านยังดันทุลังต่อไปก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนล่ะเมื่อนั่งลงบนเบาะได้แล้วหลินต้งก็สะบัดแขนเสื้อหุ่นเงาเหวี่ยงร่างของหวังทงที่แดงก่ำใส่สมาชิกตระกูลหวังอย่างแรงไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากสังหารหวังทงที่จริงเขาเกลียดชายสูงวัยคนนี้เข้ากระดูกดำทว่ารอบๆบริเวณยังมีจอมยุทธชั้นสูงของตระกูลหวังอีกหลายคนแต่เขาฆ่าชายวัยสูงวัยถ้าฆ่าชายสูงวัยนี้จอมยุทธเหล่านี้ก็จะสู้กับเขาจนถึงที่สุดสุดท้ายก็จะไม่ปล่อยให้เขาได้นั่งเงียบๆบนเบาะภาวนานอกจากนี้แม้ว่าหุ่นเงาระดับสูงจะทรงพลังแต่ในการโจมตีหนึ่งกระบวนท่าเขาก็ต้องใช้ยาเสริมปราณจำนวนมากทว่าจำนวนยาเสริมปราณทั้งหมดที่มีเขาไม่สามารถใช้มันได้นานเป็นการดีที่สุดสำหรับเขาที่จะไม่กดดันตระกูลหวังให้คลั่งจนมากเกินไป ใบหน้าของหวังทงซีดขาวเขาถูกสมาชิกในตระกูลหลายคนช่วยกันพยุงขึ้นจากนั้นเขาก็ก้มลงมองอาวุธล้ำฟ้าประเภทป้องกันขั้นกลางที่สวมอยู่ตอนนี้เกราะมีรอยแตกบนพื้นผิวไปทั่วถ้าเขาไม่ได้สวมเกราะตัวนี้แล้วก็ฝีมือของคุณเงาคงทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสมากแน่ๆกระนั้นสภาพเขาในตอนนี้ก็น่าอนาถเหลือเกิน แก ได้ยินเสียงตะโกนของหลินต้งใบหน้าของหวังทงก็เปลี่ยนเป็นแดงก่ำแรงโทสะลุกโหมจนเกือบกระอักเลือดออกมาแต่ก่อนที่เขาจะตะโกนตอบโต้ผู้อาวุโสสองคนที่อยู่ไม่ไกลก็เดินเข้ามาล้างตัวเขาไว้ความแข็งแกร่งในการโจมตีที่หลินต้งใช้ชี้ให้เห็นว่าพวกเขาต้องพิจารณาการใช้ค่ายกลในอนาคตเสียใหม่แล้ว ข้าสงสัยว่าเจ้าเด็กบ้านั่นครอบครองอาวุธล้ำฟ้าขั้นสูงได้ยังไงแต่เราต้องพับประเด็นนี้ไว้ก่อนไม่เช่นนั้นหวังเหยียนจะถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องและพลาดโอกาสไปผู้อาวุโสคนหนึ่งของตระกูลหวังเอ่ยอย่างนุ่มนวล ใช่เจ้าเด็กนั่นฝีมือเหนือความคาดหมายมากนักแม้เราจะรวมพลังกันฆ่าเขาเราก็ต้องจ่ายทรัพยากรในราคาแพงระยับเช่นกันคนที่มากับพวกเราครั้งนี้ไม่มีความสามารถมากพอที่จะสังหารเขาได้ยากนักที่จะปราศจากการสูญเสียผู้อาวุโสอีกคนพยักหน้าพูดขึ้นได้ยินคำแนะนำใบหน้าของหวังทงก็เปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำในที่สุดเขาก็ได้แต่ขบฟันอย่างขมขื่นกระแทกตัวนั่งลงบนพื้นฟื้นฟูกำลังภายในร่างตระกูลหวังเลือกที่จะยุติการประลองลานกว้างใหญ่ก็กลับมาเงียบสนิทอีกครั้งสายลมพัดอ่อนโยนผ่านลานกว้างนำกลิ่นโบราณอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมิติแห่งศิลาพันปีเข้ามาหลายอึดใจต่อมาฝูงชนเริ่มคืนสติจากอาการตื่นตะลึงที่พวกเขาได้เห็นฉากการต่อสู้ที่ไวปานสายฟ้าแลบกันนั้นแววตาไม่คาดฝันก็ยังมีให้เห็นในดวงตาของพวกเขาการประลองระหว่างหลินต้งกับตระกูลหวังเปรียบเสมือนเปลวไฟที่ลุกพรึบในกระทะแม้ว่าหลินต้งไม่ลงมือด้วยตนเองแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็ชัดเจนอันที่จริงเมื่อเหล่าจอมยุทธสมองไวเห็นหุ่นเงาระดับสูงสีทองใบหน้าพวกเขาก็ฉายไปด้วยความอิจฉาหุ่นเงาระดับสูงจัดว่าเป็นสมบัติที่หายากแม้แต่พรรคหุ่นเงายังมีครอบครองเพียง2ตัวเท่านั้นทว่าพวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าหลินต้งจะมีหุ่นเงาระดับสูง1ตัวไม่แปลกใจเลยที่ชายหนุ่มคนนี้ไม่เกรงกลัวตระกูลหวังเลยสักนิดเพราะเขามีพ่ายตายอยู่ในมือมากมายนี่เอง เจ้าหนุ่มนั่นสามารถจัดการตระกูลหวังเสียหมอบเลยเขามีพรสวรรค์มากจริงๆข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอัจฉริยะกำเนิดในตระกูลรองดูเหมือนว่าพวกเราจะได้ดูฉากการต่อสู้ที่เร้าใจในงานชุมนุมประจำตระกูลครั้งหน้าเสียแล้ว ที่ฝั่งตระกูลหลินใบหน้าของหลินฟานและอาวุธผู้อาวุโสคนอื่นปรากฏแววเหลือเชื่ออย่างมากทว่าแต่ละคนได้แต่เอ่ยปากยกยอชายหนุ่มอย่างแผ่วเบาตระกูลหวังน่ารังเกียจเป็นทุนเดิมมิหนำซ้ำมันยังไม่คิดจะปรับเปลี่ยนการกระทำของตัวเองสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันทำให้พวกเขาตระหนักว่าการเอาชนะคนที่น่ารังเกียจต้องเป็นคนที่น่ารังเกียจยิ่งกว่าอย่างที่หลินต้งทำให้พวกมันยอมสยบแม้ว่าการกระทำของหลินต้งจะดูอหังการและน่ารังเกียจไปบ้างแต่เขาก็สามารถสร้างแรงกดดันให้กับหวังทงและพรรคพวกได้แม้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะจอมยุทธตระกูลหวังได้ด้วยการต่อสู้แบบตัวต่อตัวแต่ตระกูลหวังก็ไม่อาจเสี่ยงที่จะต่อสู้ต่อไปหลินต้งมาคนเดียวและไม่มีอะไรจะเสียดังนั้นการดวลชี้ชะตาในครั้งนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างน่าขนพองสยองเกล้าไปเสียหน่อย เขาใจที่กระวนกระวายของหลินเคอเอ๋อเริ่มสงบลงมือขาวราวกระหยกสลักวางบนหน้าอกนางค่อยๆเงี่ยหูฟังบทสนทนาระหว่างผู้อาวุโสทั้งสองที่อยู่ใกล้ๆจากนั้นก็มองไปที่ร่างของผู้อาวุโสที่นั่งอยู่บนเบาะภาวนาอย่างไม่รู้ตัวประกายตาแปลกๆฉายบนในดวงตาของนาง1 ปีก่อนแม้ว่าหลินต้งจะกระตุ้นความสนใจของนางได้บ้างแต่ตอนนี้เขากลับห่างไกลที่ทำให้นางรู้สึกอึ้งกับความแข็งแกร่งการพบกันอีกครั้งณเวลานี้หลินต้งทำให้นางรู้สึกถึงอารมณ์ที่พลิกคว่ำพลิกหงายเป็นอย่างมากไม่เพียงเขาจะสามารถเอาชนะหวังเหยียนที่เป็นอัจฉริยะรือเชื่องของตระกูลหวังได้เขายังสามารถเอาชนะจอมยุทธตระกูลหวังได้อย่างขาดลอยต่อหน้าฝูงชนและสามารถครอบครองที่นั่งระดับที่9ของเบาะภาวนาไปได้ในที่สุด การเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงทำให้หลินเคอเอ๋อชะงะไปนี่คือชายคนเดียวกันกับเมื่อ1 ปีก่อนที่ถูกรัศมีพลังของหลิงหลังเทียนข่มขู่อย่างน่ากลัวในสุสานโบราณใช่หรือไม่หลินต้งนั่งลงเงียบๆบนเบาะภาวนาแสงนวลตากำลังรวมตัวกันเขาไม่ใส่ใจกับสายตาแปลกประหลาดที่ส่งมาจากผู้คนรอบด้านพริบตาหุ่นเงาระดับสูงก็ปรากฏขึ้นที่ข้างกายราวกับผู้อารักขาที่จงรักภักดีใบหน้าของมันไร้อารมณ์แต่ก็ไม่มีใครกล้าประมาทกับมันเลยตอนนี้บนเบาะภาวนาอีก8เบาะดวงตาทั้ง7กวาดมองมาที่หลินต้งท่าทางแต่ละคนซับซ้อนแตกต่างกันเนื่องจากชายหนุ่มคนนี้เป็นจอมยุทธคนแรกที่ได้ที่นั่งเบื้องหน้าศิราวรยุทธเขาใช้ความแข็งแกร่งของเขาเข้าห้ำหั่นมีหนำซ้ำยังปราศจากแรงสนับสนุนจากตระกูลอีกด้วย เฮ้ยหลินต้งเจ้ายอดเยี่ยมจริงๆหูชื่อจากสมาพันธ์จอมยุทธยกนิ้วหัวแม่มือไปที่หลินต้งดวงตามีแววชื่นชมหลายส่วนถ้าเขาต้องทำในแบบเดียวกันกับที่หลินต้งทำที่พึ่งพาความสามารถตนเองเพียงอย่างเดียวเขาคงไม่สามารถครอบครองที่นั่งศิราวรยุทธได้แน่หลินต้งตอบรับด้วยรอยยิ้มเป็นมิตรสีหน้ายโสโอหังอ่อนลงไปมากชิเจ้าก็แค่พึ่งพาพละกำลังของหุ่นเงาเท่านั้นมีอะไรน่าภูมิใจงั้นเหรอหวังเหยียนที่อยู่ใกล้ๆพูดจบก็หัวเราะขึ้น ถ้าแกไม่ได้มานั่งตรงส่วนกลางของตระกูลหวังข้าจะตบแกให้กระเด็นในฝ่ามือเดียวเลยหลินต้งยิ้มกริ่มพลางพูดขึ้น <laughs> ได้ยินคำตอบโต้ของหลินต้งมู่เชียนเชียนกับหวงผู่จิ้งก็ยกมือขึ้นปิดปากสีแดงฉานความสงสัยใคร่รู้ที่เคยปรากฏในดวงตาของหวังผู่จิ้นหายไปหมดสิ้นการกระทำของหลินต้งพิสูจน์ให้เห็นชัดถึงความสามารถของเขาแล้ว นี่แก หวังเหยียนโกรธจนใบหน้ากลายเป็นสีเขียวขุ่นขณะที่เขากำลังจะระบายความโกรธโดยด่าอีกสักประโยคสายตาก็เหลือบไปเห็นหุ่นเงาที่อยู่ด้านหลังของหลินต้งเขาแซงหัวเราะและเอ่ยขึ้นว่า เชิญแกยิงพยองไปเถอะจะบอกให้ใครก็ตามที่กล้าท้าทายตระกูลหวังของข้าจะต้องเสียใจภายหลังแน่หลินต้งไม่แยแสหวังเหยียนเขาหลุบตาต่ำลงเหลือบมองไปยังร่างที่นั่งอยู่ตรงหน้าร่างนั้นนั่งอย่างเงียบเชียบมาตั้งแต่ต้นราวกับลูกสลักไม่ขยับเขยื้อนแม้ว่าเขาจะนั่งอยู่ด้านหลังก็ตามคนผู้นี้ไม่มีท่าทีว่าจะเคลื่อนไหวสักน้อยท่าทางนั้นราวกับเหตุการณ์รอบด้านที่เปิดขึ้นนั้นไม่สามารถรบกวนเขาได้เลย ความเงียบก็คือการเพิกเฉยอย่างหนึ่งหลินต้งยิ้มและไม่พูดอะไรต่อเขาหลับตาลงช้าๆและเริ่มฟื้นฟูกำลังภายในของตนเองตอนนี้หลิงหลังเทียนมีสิทธิ์ที่จะดูถูกเขาแต่หลินต้งเชื่อว่าเหตุการณ์เช่นนี้คงอยู่อีกไม่นานความอัปยศที่บิดาของเขาประสบจากร่างกายที่รับบาดเจ็บหนักจนเกือบจะพิการและเขาที่ถูกบังคับให้คุกเข่ายอมจำนนต่อหน้าคนอื่นในสุสานโบราณจนถึงบัดนี้ทุกเหตุการณ์ยังคงแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำของหลินต้งก่อนที่เกิดแรงจูงใจ ให้หลินต้งเลือกที่จะจากบิดาและมารดาและความสุขสบายที่บ้านนั้นมาโบยบินสู่โลกกว้างภายนอกตามลำพังทนทุกข์ทรมานกับการฝึกฝนนับไม่ถ้วนและอยู่อย่างเดียวดายในภูมิภาคต้าหวางอันวุ่นวายต้นเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากหลิงหลังเทียนนั่นเอง หลิงต้งได้นั่งลำดับที่9ไปครอบครองที่นั่งสุดท้ายปรากฏขึ้นบนลานหินการดวลอย่างเดือดดุเดือดเลือดพล่านนั้นเพื่อแย่งชิงตำแหน่งสุดท้ายก็เกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากการท้าทายนับครั้งไม่ถ้วนกลุ่มคนที่แจ้งชื่อว่าหุบเขาสุขสันต์ก็เป็นฝ่ายชนะและที่นั่งได้ที่นั่งสุดท้ายไป ที่นั่งทั้งหมด10ที่นั่งถูกจับจองเรียบร้อยสายตาของฝูงชนจับจ้องไปยังร่างทั้ง10บนลานหินเบื้องหน้าศิราวรยุทธ์เสียงถอนหายใจดังออกมาทั่วลานหินดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากนักที่จะยืนหยัดอยู่ท่ามกลางวีรบุรุษวีรสตรีเหล่านี้ทั้ง10คนนั่งนิ่งๆบนเบาะภาวนาจากนั้นหนึ่งป้านชากระแสพลังปั่นป่วนบางอย่างก็ผุดขึ้นจากศิราวรยุทธ์รังสีส่องสว่างแปลกตาก็ค่อยๆแผ่ซ่านออกมาละลอกพลังแผ่ขยายไปทั่วลานหินห่อหุ้มร่างจอมยุทธทั้ง10ไว้ภายในขณะที่รังสีเรืองรองห่อหุ้มร่างกายของเขาหลินต้งรู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บที่ไหลผ่านร่างกายก่อนที่เขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆจิตใต้สำนึกของเขาก็เล็ดลอดออกมาฉับพลันคลื่นเล่าร้อนก็ม้วนตัวอยู่เหนือศิราวรยุทธ์คลื่นวงแสงปรากฏขึ้นแรงดึงดูดไม่สามารถต้านทานได้ก็ผุดขึ้นจากภายในร่างทำให้กระแสจิตของหลินต้งเหมือนจะหลุดไปจากการควบคุมเส้นสายเหล่านั้นไหลออกจากร่างเขาแล่นเข้าไปในวงแสงนั้นวาบวาบบนลานหินร่าง10ร่างนั่งเงียบเชียบราวกับรูปสลักเสียงสั่นละลัวราวกับกระดิ่งโบราณดังก้องออกมาจากศิราวรยุทธ์ทำให้หัวใจของผู้คนได้ยินนั้นได้สงบลงสายตาทุกคู่จับจ้องไปยังร่างทั้ง10ที่นั่งนิ่งอยู่บนเบาะภาวนาหลายคนเริ่มเกิดอาการใคร่รู้และคาดหวังพวกเขารู้ว่าต่อเวลาต่อจากนี้ไปจอมยุทธทั้ง10คนจะได้รับเคล็ดวิชาลับวิชาจากศิลาวรยุทธ์ทว่าขั้นของวิชาวิทยายุทธที่แต่ละคนจะได้ไปนั้นทั้งหมดขึ้นอยู่กับพรสวรรค์และโชคชะตาของพวกเขา ข้าสงสัยเหลือเกินว่าครั้งนี้ใครจะได้วิทยายุทธขั้นป้ายฮาวาไปครอง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่15เรียบร้อยแล้วนะครับแหม ก็เดี๋ยวจะพยายามลงให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะจริงๆครับต้อง บางทีกลับมาเช้าก็ไม่ไหวแล้วผมป่วยหลายรอบเลย มันก็กระทบกับงานนะ <laughs> โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
陨落。